1970
1957 1970เราใช้2ตัวนี้ครับ2ตัวท้ายบวกกันได้เท่าไหร่ครับ12 1บวก2ได้3อันนี้รวมกันได้7เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเลข3กึ๊บตรงกับธาตุดิน ง่ายไหมครับ เลข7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 ผู้หญิง อันนี้หญิง อันนี้ชาย7ก็ตรงกับธาตุไม้ ง่ายๆ แต่ทีนี้ถ้าได้9 9นี่จะมาเปรียบเหมือนเลข3ถ้าผู้ชายได้5รวมกันได้5เท่ากับเลข8ถ้าเป็นเด็กที่เกิดตั้งแต่ปี 2000 ขึ้นไปเห็นไหมเป็น00เนี่ย00เราก็ถัดไปเป็น ถ้าเป็นผู้ชายก็กลายเป็นเลข1เลย ถ้าผู้หญิงลบก็กลายเป็นเลข9นะครับผู้หญิงลบ1ผู้ชายบวก1ถัดเลขถัดขึ้นไปคือถ้าบวกกันได้ เด็กที่เกิด 2,000 อะไรขึ้นไป เพิ่มผู้ชายเพิ่มมา1ผู้หญิงลบมา1พอเสร็จแล้วเราก็ไปดูอะไรครับเราก็ไปดูใน Google ว่า ซึ่งว่าเราเมื่อกี้เป็นธาตุอะไรนะธาตุดินหรือธาตุอะไรธาตุไม้ ธาตุไม้ ธาตุไม้มีสีอะไร เราก็ไปออกแบบนามบัตรของเราให้มีสีเขียว แล้วก็ อะไรส่งเสริมไม้น้ำใช่ไหมถ้ามีน้ำต้นไม้ก็จะงอกงามก็จะต้องมีสีฟ้าหรือสีน้ำเงินร่วมด้วย
ธาตุดินธาตุดินนี่คือสี
แค่นี้เอง
earth tone ไหมคะ
ธาตุดินก็จะเป็นพวกมีสีน้ำตาลสีเหลืองอะไรเราอันนี้เราเปิดใน Google ดูได้ นะครับที่ส่งไปที่ปตุ้ยส่งเข้ากลุ่มมันจะมีวงกลมที่ว่าธาตุไหน ส่งเสริมกันอย่างบางคนที่ตกธาตุทองเนี่ยถ้าไปเอาสีแดงใส่ไฟไหม้หลอมละลายไม่ได้หรือธาตุน้ำ ต้องตรงข้ามกับ ธาตุไฟ
ธาตุทองสีอะไรคะ
นะ
ธาตุทองสีอะไร
ธาตุทองจะเป็นแนวสีเหลืองสีแดงสีเหลืองสีส้มอะไรประมาณนี้นะครับธาตุทอง
และธาตุไฟสีแดง
สีแดง ธาตุดินก็จะแนวสีน้ำตาลสีเหลืองอะไรไปประมาณนี้เราเปิดใน Google ดูได้นะครับทีนี้ <coughs> ซัว บวกกันได้5ใช่ไหม เราลดลง1เหลือ4ถ้าเป็นผู้ชายบวกกันได้5เพิ่มขึ้นอีก1เป็น6 0 0ก็เหลือ9ไง ลบไป1 หญิงเป็น9ชายเป็น1ถูกต้อง ครับ ก็เหลือ9พวกนี้เราไปดูว่าเราธาตุอะไร เพื่อที่ออกแบบสีไงสีในนามบัตร ทีนี้ มันมีอยู่เคสที่ว่าป้าตุ้ยบอกว่า ป้าตุ้ยเปิด Google ดูว่า วันเดือนปีเกิดของป้าตุ้ยเนี่ยมันจะตรงกับธาตุอะไรใน Google ปรากฏว่าดูสามอาจารย์สามธาตุเลย ไม่ตรงกันสักธาตุ ก็ต้องหอบตำรามาหาพระอาจารย์ถนอมนี่แหละ พระอาจารย์ถนอมก็เลยกางนิ้วให้เลย นับให้เลย ชีโบชีเบชีบะ ก็เลย ยึดสูตรของพระอาจารย์ถนอมมาเลย นะครับก็เลยแบบศาสตร์อื่นไม่เอาละ นะครับดูสามศาสตร์สามธาตุเลยเราเอาศาสตร์ที่ศาสตร์เดียวเลย ไหนเลข8ธาตุไม้ไงนี่ไง
ผู้หญิงค่ะ
ก็เอาสองตัวนี่บวกกันไง
แล้วเป็นผู้หญิงนับไปยังไง
ผู้หญิงอยู่ด้านนี้ไง
นับเริ่มจากนั้นมา
เด็ก2,000เนี่ยผู้หญิงอยู่ด้านนี้ไงนี่เขียนหญิงนี่ไง
นับเริ่มจากหนึ่งลงมาใช่ไหมคะ
ก็เลขอะไรอ่ะไม่ต้องไปนับหรอก
เลขแปด
เลข8ก็ดูเลข8เลยไม่ต้องไปนับ เขานับให้แล้ว แต่ก่อนตอนมาหาพระอาจารย์เพื่อนอาจารย์ก็นับตามข้ออย่างเงี้ย พระอาจารย์ผมก็ไม่รู้เรื่องพระอาจารย์เลยกางนิ้วบอกเลย
อย่างนี้ถ้าตกเลข10เท่ากับ1ก็คือ101ถูกไหมคะ
ฮะ 1101
101ก็คือธาตุทองถูกปะคะ
พศอะไร
64ไง
พศอะไรนะ
64
19อะไร
64
1964รวมกันได้ 0ได้0
1 ได้10ได้ 10
ได้ 10ได้ 10ก็เท่ากับ1ถ้าเป็นผู้หญิงก็นี่ไง
ก็คือ 1 ก็คือไปธาตุทองถูกไหมคะ
ธาตุทองไง
อาจารย์ค่ะแล้ว59ตัวบนนี่คืออะไรคะ
คือถ้าเป็นของผู้หญิงรวมกันได้9ใช่ไหม ตรงนี้มันมีแค่8ใช่ไหม9นี่เท่ากับเลข3ของธาตุหญิง
ถ้าผู้ชาย
ผู้ชายถ้ารวมกันได้5เทียบกับเลข8คือธาตุดินเหมือนกัน
แล้วถ้าได้9ก็เป็นธาตุน้ำใช่ไหมคะผู้ชาย
ดินเนี่ย9ด้านน้ำใช่เนี่ย9น้ำแต่9ผู้หญิงนี่9ผู้หญิงเป็นธาตุดิน
แล้วถ้าเกิดนามบัตรนี่ใส่เข้าไปห้าธาตุเลยนี่จะมีปัญหาอะไรไหมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็น
โอ้ยคนเรามีธาตุเดียว คือนามบัตรลืมบอกอันหนึ่งนามบัตรไม่ควรเกิน3สี ถ้าเกินแบบบางคนนี่โอ้โหเขาเรียกว่า แฟนซีเนาะหลายสีอะเนาะมันจะทำให้ชีวิตมีแต่ความวุ่นวาย ขอบคุณมากที่เตือนลืมเลยนะเนี่ย
นะครับอ๋อไม่ควรใส่ครบห้าธาตุนะครับ
ไม่ควรใส่ครบ5ธาตุก็ควรที่แบบไม่เกิน3สี
อืมครับผมครับ
นะครับแต่ถ้าสีที่ใส่ควรกันควรเป็นสีส่งสีประจำตัวกับสีส่งเสริมกัน แต่ไม่ใช่ใช้สีที่ ต่อต้านกันเป็นอริกัน นี่ครับ
แล้วอีกนิดนะครับถ้าโลโก้บริษัทนี่ควรจะใส่ครบห้าธาตุเลยหรือเปล่า
โลโก้แล้วแต่เพราะโลโก้มันเป็นสัญลักษณ์พิเศษแล้วโลโก้ขอบคุณที่พูดถึงเรื่องโลโก้ โลโก้เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าโลโก้บริษัทดังๆเอาบริษัทไหนเอาปตท.หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ
แบงก์กรุงเทพ
มันจะไม่มีวงกลมตรงนี้
ทำไมคะ
ไม่มีวงกลมครอบสิ่งที่มีวงกลมครอบก็คือชื่อเสียงเขาตืด ถูกกั้นแล้ว
ได้แค่นั้น
ได้แค่นั้น เพราะฉะนั้นโลโก้จะต้อง
คุณตาเมื่อกี้ของคุณตาเป็นได้เป็นไงเนาะ
กระจาย
ได้เลขหนึ่ง
ข้างล่างของคุณแล้วก็ข้างสี
บางคนจะทำเป็นเหมือนมีแสงเกิดขึ้นตรงนี้
หรือว่า
ผมก็เคยออกแบบให้เขาไป
ไม้ใช่ไหมคะ
นะครับ
พี่ใส่หัวลูกศรด้วยสิพี่ไม่ใส่หัวลูกศรแล้วมันงงอ่ะ
เปิดใน Google ดูได้
นี่ใส่แล้ว
ไหนหัวลูกศร อันนี้ไม่ได้ใส่หัวลูกศร
นามบัตรเป็นไง
อ๋อ
โปตุ้ย
พี่ต้องเขียนให้เหมือนเขาอะเห็นไหมมันมีหัวลูกศรน่ะ
ปักทีเดียวแล้ว happy มากเรื่องนามบัตรอาจารย์ผมรู้แล้วว่าผมจะหากินยังไงเนี่ยที่พูดเลย
แล้วน้ำล่ะ
ไม่ได้ใส่
ก็ไปออกแบบไปติดต่อบริษัทต่างๆรับออกแบบนามบัตรเลย
ต้องเขียนให้เหมือนเป๊ะอะ ไม่งั้นงง
แล้วก็ไปทดสอบ พลังนามบัตรนี่เหมือนมิสเตอร์อะไรเนี่ย มิสเตอร์ชาง
น้ำ
มิสเตอร์ชางที่ทดสอบให้ดู
แตกแล้ว
พอทดสอบพลังให้เขาดูปุ๊บ 90% เขาจ้างกูตุ้ยทำนามบัตรเลย
ก็ตุ้ยอธิบายอันนี้หน่อยค่ะ
มันหมายความว่าที่เป็นวงกลมเนี่ย มันไม่มีกระดานเขียนเนาะไม่มี อย่างธาตุมันส่งเสริมกันก็คือลูกศรมันชี้ไปไง
หมายถึงว่า
เดี๋ยว
ธาตุดินส่งเสริมธาตุน้ำอย่างนี้เหรอคะ ที่ลูกศรชี้ไปที่ธาตุน้ำใช่ไหมคะ
ดินส่งเสริมน้ำน้ำส่งเสริมไม้
น้ำส่งเสริมไฟ
ไม่ใช่
ดินข่มน้ำ
เนี่ยในนี่น้ำส่งเสริมไฟ
มันไอ้ลูกศรที่วิ่งไปนี่ไหม
ใช่
อันนั้นมันอริกัน
ดินข่มน้ำครับ
แต่ต้องเป็นวงกลมเนี่ยตามเข็มนาฬิกาเนี่ยส่งเสริมกัน
อ๋อถ้าตามอันนี้ส่งเสริมกัน
แต่ถ้าเป็นแบบ
ถ้าเป็นสีแดงนี่คือตรงข้ามกันโอเคเข้าใจละ
อันนี้มันเป็นอริกัน
เข้าใจละค่ะ อ๋อนี่ไง
โอเคไหม
สนับสนุนปฏิปักษ์เข้าใจแล้วค่ะ
get แล้วเนาะ
ค่ะ
ใครจะกูตุ้ยคิดร้อยละ 2,000
ได้
ไม่ใช่ที่แรกนี่ผมมี story พระอาจารย์ต้องเป็นกรรมการเลยเนี่ย ผมไปรับจ้างเขาออกแบบอย่างเงี้ย ทีนี้ผมก็ ไม่มีเครื่องมืออะไรเนาะในการออกแบบไม่มีโน้ตบุ๊ก มีอาจารย์หนุ่ม เขาบอกอาจารย์
รุ่นพี่
รุ่นพี่ผมมาหุ้นกันเก็บเขา1,000อาจารย์หนุ่มเอาไปค่าออกแบบไป500ผมได้500แต่ผมต้องไปเสียค่าพิมพ์อีก400ผมได้100เดียวอาจารย์หนุ่มเอาไป500โคตรยุติธรรมเลย เราหัวเรา เสร็จแล้วผมก็เริ่มเคืองๆนิดนึงทีนี้ชื่อเสียงผมโด่งดังขึ้นมา
ผมทำเองเลย
ไอ้นั่นมาก่อนประเทศลาวโรงแรมที่ประเทศลาวมาจ้างผมออกแบบ ทีนี้ การออกแบบนามบัตรนี่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งบางทีภาษาเราผิดอย่างเงี้ย ภาษาเราผิดหรืออะไรหรือเราอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องไปแก้ไข พอไปแก้ไขเนี่ยก็โอ๊ยแล้วเราไม่ได้ออกแบบเองแล้ว เราก็บอกหนุ่มเขาไม่เอาอย่างนี้เขาไม่เอาอย่างนี้เขาไม่เอาอย่างนี้ โอ้ เขายังไม่จ้างเลยหนุ่มคิดผม 2,000ผมก็เลยโลิกครบเลย ผมก็เลยมา จ้างโรงพิมพ์ออกแบบให้เลยถ้าพิมพ์กับเขาเขาก็ไม่คิดค่าแบบ ก็กำไรเยอะขึ้นหน่อย แต่ถ้าช่วงหลังถ้าใส่เงินใส่ทองเนี่ยคิด 2,000 แต่ถ้าแบบธรรมดาอย่างนี้ 1,000แต่อย่างนี้มันเขาโรงพิมพ์คิดแพงแล้วผมก็จะคิดร้อยละ 1,500 หมายว่า คิดอันนี้เป็น guideline ที่เราจะไป guideline ที่เราจะไปคิดเขาหน้าเดียวนะไม่ใช่สองหน้าอย่างนี้นะ ของพระอาจารย์นี่เขาได้ฟรี ลูกศิษย์พิมพ์ให้
ตัวตุ้ยเลขอะไรสมองดี
145
145
ถ้าเป็นเงาเงามันนี่เขาเรียกว่า spot UV ก็ มังกรไงหงส์ไง
โอเค